ที่ มากเพราะว่าวันนี้แบบได้มาร่วมงานกับได้มาเดินเปิดเอ็มสเฟียด้วยแล้วรู้สึกว่าหูเป็นห้างที่น่าเดินมาก
ครับ
มีอะไรสิ่งหลายอย่างซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไว้ว่างๆจะมาเดินสำรวจ
อ่า
ไกลแค่ไหนก็สู้เนาะพรมแดงวันนี้
ผมแดงวันนี้สู้
ใช่ วันนี้เหมือนมีคนใน Twitter ใน X เขาแซวว่าเหมือนพวกเรามาเดินทางไกล
เออ
ครับ
อ่า
หลายคนแซวว่าเป็นพรมแดงหรือเดินทางไกล
พรมแดงมาราธอน
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยหน้าออฟโรดไม่เหนื่อยเลยเหงื่อ
ไม่เหนื่อย
นี่เดี๋ยว
enjoy ครับเหมือนออกกำลังกาย
เดี๋ยวสองคนจะไปเริ่มต้นเดินใหม่อีกรอบนะ
ได้
เมื่อกี้เก็บภาพไม่ทันเมื่อ
อ๋อ
ยังไม่ทัน
กี้วิ่งไม่ทัน
เดี๋ยวผมวิ่งกลับมาด้วยเอ
เออ เออทำด้วยนะ
อได้
เดี๋ยวผมอยู่รอดูกับพี่ดีกว่า
ทำได้
เอออยู่นี่แหละ
เออ
เออ
ครับ
อ่ะให้เชิญ
สองคนจะเป็นไงบ้างลูกงานตอนนี้
ครับก็ตอนนี้เพิ่งประกาศในในวันสนั่นจอไปครับว่าเรากำลังจะมีผลงานซีรีส์ในปีหน้านะครับผมแล้วก็ประกาศในปีที่ในปีนี้ไปแล้วว่าปีหน้าเราก็จะมีภาพยนตร์ด้วยครับผมแล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์ตลอดทั้งปีเลย
อ๋อ เออก็คือปีหน้าได้เห็นหน้าเราเต็มๆสองคนเลย
ใช่ได้เห็นหน้าพวกเราสองคนเต็มๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
เอออย่างโปรเจกต์เพลงอะครับลูกมีจะทำกันอยู่ไหม
อ่าเรามีซีรีส์แล้วเนาะยังไงเพลง
แน่นอนครับเพลงน่าจะไม่ทิ้งแน่นอนครับยังไงก็ต้องฝากเพลงควบคู่ไปด้วยซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์
ครับผม
ของออฟโรดแล้วคะมีเพลงไหมของคุณปีนี้
ก็ก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่าเราทำโปรเจกต์ด้วยกันแต่ว่าเพลงที่ปล่อยเป็น first solo single ของพวกเราก็สามารถไปฟังกันได้อย่างเช่นพี่ต้าห์อู๋ก็เป็นเพลงเป็นไรไหมนะครับผมส่วน
เออ
เพลงของผมเองก็คือเพลงง่ายๆนะครับไปฟังกันได้ใน YouTube วันสามสิบเอ็ดนะครับ
เออรู้ว่าจะร้องแก้กันเป็นได้ไหมไม่เป็นไรไหมนี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เขาจะถาม
ไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ถามตัวเองว่าเราเป็นอะไรไหม
เอาไว้ถาม จริง
เออเออเออแล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงคะงานโฟกัส
ครับ
งานยังไงบ้าง
เอาโฟกัสงานเราก็ค่อนข้างทำงานด้วยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นโฟกัสในเรื่องของการไป fan meet ในต่างประเทศล่าสุดเราก็เพิ่งไปมาเก๊ามารู้สึกว่าเราเหมือนเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่ามีการตอบรับจากแฟนๆชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนไทยที่ตามไปถึงที่นู่นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบการการตอบรับเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยครับ
เออ มีแฟนคลับต่างประเทศไหมตอนนี้เยอะ
ครับมีครับ
มีครับมีไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราเริ่ม
เริ่มต้นใช
เริ่มเห็นแล้วเริ่มต้นแล้วเริ่มเห็นแล้วว่าแบบมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของชาวจีนมีแฟนคลับชาวแบบมีละตินมีบราซิลมีเมียนมามี
่ อ่า
เออ
เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยมีลาวแล้วก็
ใช่มีฟิลิปปินส์
เราก็รู้สึกว่าโอ้โหเรา มีคนรู้จัก
ใช่ครับใช่
เอาเป็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นก็หวังครับหวังว่าในในที่เรามีแฟนคลับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าเราก็คงจะทำแบบว่าเสิร์ฟแฟนคลับให้เผื่อเขามีความสุขว่ามันจะมีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใช่
ด้วยการไปเรียนภาษาเลยห้าสิบภาษา
นี่เขาพูดได้อยู่แล้วภาษาจีน
รัว นี่อ่ะอย่างเช่น
อย่างเช่น
อย่างเช่น อ่าแน่น
สีเหลือง
สีเหลือง
Yellow
อ่
เออ
แต่ผมพูดได้ผมพูดได้จริงๆ
า พูดได้อยู่
เออ
มีใจอยากจะแบบว่าเรียนแบบว่าฝั่งละตินสเปนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
แล้ว
เออเออ
อืม
ญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าไม่มีเวลาว่างครับ
Hola เหรอ
เอ
เออ อ
แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นนักร้องเขาสามารถแบบพูดได้หลายภาษาอยู่แล้วแล้วก็เขาสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาด้วย
เราคือไม่มีอะไรเลยเหรอเราให้เขาหมดเลยเหรอ
ไม่เราก็พยายามเราก็ถูกๆไถๆไปแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อ่ะออฟโรดพี่ถามหน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมาเราให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ยังไงบ้าง
เออ ให้กำลังใจ บ้าง
กับเรื่องราวที่เขาเพิ่งเจอมา
อ่า ก็จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องครับกำลังใจก็คือการอยู่ข้างๆแล้วก็คอยแบบเออพูดว่าไม่เป็นไรนะแบบคอยทักไปในแชทนะบอกว่าเออวันนี้งานเป็นยังไงบ้างถามความราบรื่นว่าแบบเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ครับก็จะให้กำลังใจแบบนี้
อูตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงดีขึ้นมาบ้างยัง
คือจริงๆช่วงนี้แบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าผมแบบอาจจะสภาพจิตใจย่ำแย่แต่ว่าในในเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาแล้วมันต้องไปต่อ
อืม
ครับ
มันมันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไปเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวเลยที่ต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็อาจจะมีบางเวลาที่เศร้าแล้วก็คิดถึงบ้างแต่ว่าทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อเรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้ว
อืม
เพราะว่ามัน
อืม
ทุกวินาทีอะครับเราบอกรักป๊าขนาดรูปสุดท้ายที่อยู่ในแชทก็ยังเป็นรูปที่ส่งมาเป็นเวลาให้ป๊า
อืม
เออ
อ่ามันเลยมันเลยจากกันไปด้วยความรัก
อืม
ผมเลยคิดถึงแหละแต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดี
ผมแต่ก่อนหน้านี้เหมือนจะวางแผนว่าเรื่องการเกษียณของพ่อมาถึงคนที่จะต้องตั้งใจดูแลพ่ออะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ว่าเออ
หลายคนแบบกังวล
ปุ๊บปรับไปเหมือนกัน
ครับมันป๊าก็ทำงานมาห้าสิบปีอะพี่
อืม
มันเขาก็คงเหนื่อยแล้วก็จริงๆวางแผนเอาไว้แหละมันก็ มันเป็นแผนของเราซึ่งมันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าไปหรือเร็วไปก็อยากให้ป๊าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชิงไปพักผ่อนก่อนซะแล้ว
อืม
ก็มันก็แอบเสียดายตรงนี้มันก็เป็นมุมที่เราเสียดายเพราะว่าเราอยากทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของต้าห์อู๋เพราะช่วงที่มันเกิดเหตุหลายคนก็ตกใจไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยอยากฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับบ้าง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับก็ครอบครัวของพวกเราตอนนี้เข้มแข็งขึ้นมากๆนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตตอนวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะกับคนที่เรารักอ่ะถ้าเราได้บอกรักผมเป็นเครื่องหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราใช้ชีวิตกับความรักกับครอบครัวมากพออ่ะสิ่งสุดท้ายมันจะจำได้ความทรงจำดีๆกับความสุขมันจะเหลือไว้แต่ความคิดถึงแล้วมันจะไม่เสียใจกับช่วงเวลาที่มันผ่านมาแน่นอน
อืม
วันนี้เข้มแข็งแล้วเนาะ
อืม เพราะว่าในสิ่งที่ต้าห์อู๋เขียนว่าพ่อเราเป็นต้นแบบในการที่เราเป็นศิลปินนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะหลายคนอ่านเรื่องของเราที่เราเขียนใน Twitter รู้สึกว่าอ้าวพ่อเราเคยอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับผมดีใจมากที่ได้เห็นซองเอกสารจากกรมศิลปวัฒนธรรมที่ส่งมาให้ป้อให้ป๊าผมเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติด้านสาขาศิลปะพื้นบ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับของปีหกหก ดีใจเพราะว่าพอได้ฟังเรื่องราวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยป๊าเป็นคนที่เก่งมากคือไม่สงสัยเลยว่าว่าแบบ เออทำไมเราเราถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป๊าเองก็ทั้งเล่นดนตรีจีนเป็นทุกอย่างร้องงิ้วได้รู้เรื่องงิ้วแบบลึกมากอะไรอย่างเงี้ย เราค่อนข้างดีใจและภูมิใจมากมันยิ่งมันยิ่งภูมิใจสุดๆเลย
อ่ะอันนี้เขาส่งมาตอนที่ป้ายังอยู่หรือป้าเสีย
พ่อ พ่อยังอยู่
ส่งมาตอนที่ป๊ายังอยู่ครับแต่ว่าป๊าก็ไม่ได้ส่งเอกสารเพราะว่าป๊าเนี่ยจะทำงานอยู่ที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า
แล้วป้าแล้วป้ารู้ไหมครับว่าป้าได้ตรงนี้
ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปารู้ไหมและแอบไม่บอกแล้วไปเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
เอ้าเหรอ
เออเขาเขาแบบเขาเหมือนผมแหละเขาจะแบบตลกเซอร์ไพรส์อะไร
แล้วพอความเป็นลูกเรารู้อย่างนี้ว่าป้าเราแบบ
เป็นศิลปินแห่งชาติ
เออเรามันมันปลื้มปริ่มหรือตื้นตันยังไง
ภูมิใจครับ ภูมิใจแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะต้อง เป็นคนที่เก่งให้ได้เท่าเขาจริงๆในเรื่องของที่เราชอบเพราะปาก็รักและอยู่กับมันจนเขาเป็นตัวจริงในด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นต้นแบบเหมือนกันที่จะทำให้เราอยากจะทำอะไรแบบนั้นให้ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณครับ
ครับ
insert หน่อยค่ะ
ต้องนี้ค่ะ รับต้าห์อู๋ออฟโรดลูก
เราก็
นี่นะลูกหนึ่งสองสาม